สวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila เนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง อ่ารูปลักษณ์นะครับปืนเนาะหรือว่า skin ปืนนั่นเองนะครับที่มาใน ตรุษจีนนะครับที่มาให้เราแลกเนาะ ในส่งตรงนี้ถ้าเรามาแลกตรงนี้ก็ใช้ห้าสิบดาวเลยนะแต่ผมคิดว่า มันจะคุ้มหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันมีภารกิจให้เราทำเนี่ยเราก็นับคำนวณดูหมดก็ได้ประมาณยี่สิบหกนะ ส่วนอันแรกเนี่ยทำยากมากนะครับมันเป็นล่าสมบัติในวาลิตี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องไปคำนวณดูด้วยเนาะภารกิจต่างๆนะนะพวกนี้ก็ มันมีไข่ให้สุ่มฟรีอยู่นะครับ มันตามชั่วโมงมันอะแล้วก็จะมี quest อยู่ในอยู่ในภารกิจอะนะครับไม่ใช่อยู่ในภารกิจมี quest อยู่ในกิจกรรมนะให้ใช้ไข่นะฮะสุ่มเนาะพวกนี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะสำหรับการทำ quest นะครับรับดาวต่างๆนานานะฮะ แต่วันนี้นะครับใครที่มีอาวุธนะครับนี่นะฮะฮิกโบซอนนะฮะมันโคตรเหล่ท่อเลยนะ อ่ะงงดิเหล่ท่อหล่อเท่แน่จบข่าว ตกมุกแบบนี้ไม่มีใครขำเลย อ่ะนะครับเนี่ย skin ปืนก็หาจากในนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมเนาะเอาที่เท่าๆที่รู้กันนะครับ มาส่วนตรงนี้นะครับนี่ นี่เป็นยังไงเล่า ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือหาวนๆไปแหละครับสะสมให้มันได้สักสองร้อยห้าสิบเนาะเพื่อที่จะไปกระตุ้น skin ปืนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายเริ่มแรกเลยนะสำหรับคนที่จะเข้ามาสู่ระบบ สร้างเครื่องศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับจะต้องมีอาวุธที่เป็น เอส สิบสาม เท่านั้นเนาะ แล้วถึงจะมาอัพในระบบนี้ได้นะครับระบบนี้มันดียังไงนะครับก็ เพิ่มต่างๆนานาของอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็น damage หรืออะไรต่างๆนานานะครับและทำให้เราเนี่ยพาวเร็วขึ้นนะครับ พาวเร็วขึ้นแล้วก็พาวต่อเนื่องเนาะถ้าผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนนะผมต้องขออภัยกับเพื่อนๆด้วยนะครับ เนี่ยครับอันนี้มันก็จะมีค่า ดี เอ็ม ไอ อยู่นะสำหรับปืนนี้นะครับมีเนี่ย ดี เอ็ม ไอ เป็นเขาเรียกว่าอะไรว่า ดี เอ็ม ไอ เป็น damage ที่สร้างความเสียหาย สูงหรือเปล่า <laughs> ลืมเออ ดี เอฟ นี่อาจจะเป็นเกราะนะครับ คริเออตามนั้นนะครับผมถ้าผม ไม่รู้เนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่า มันก็ต้องเดาๆเอาแหละชีวิตของเราว่าเอ้ยอย่าไปอย่าไปซีเรียสนะเนี่ยซีเรียสเองเออครับ ในการอัพตรงนี้นะครับจะต้องอัพให้ถึงเลเวลสิบแปดนะครับผมถึงจะตันเนาะ แล้วรูปลักษณ์ปืนของเราเนี่ยจะเปลี่ยนนะฮะมาเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะแจ๋วเป้งนะครับผมทีนี้มันมาอีกนะครับเป็นเจ้าฮิกโบซอนนะครับ เราจะต้องใช้อ่าเศษ เศษชิ้นส่วน ใบสกรีนเนี่ยนะครับเออสองร้อยห้าสิบเนาะเพื่อกระตุ้น ทีนี้เราได้มาแล้วนะครับ มันก็อาจจะใช้ได้แต่ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เลยปึ๊บนะครับ นี่นะครับจะเป็นรูปที่คนที่เขามีนะครับ เสร็จแล้วก็มันจะปลดล็อก อ่าเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ จะทำให้เราเนี่ย อ่ายิงกระสุนเป็นแสงนะครับหรือก็ระเบิดเป็นแสงอะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ของมันนะเนาะที่เราจะต้องใช้ชิ้นชิ้นส่วนเนี่ยอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ นี่แหละนะครับที่ความยากของมัน ที่เราจะต้องทำภารกิจแล้วก็หาให้ได้เยอะๆที่สุดนะฮะเพื่อที่จะอัพมันเนาะแล้วจะได้เป็นปืนที่ครบระบบเหล่ท่อหล่อเท่ <laughs> เออนะฮะผม มันจะเป็นสิ่งดีนะฮะถ้าเรา ถ้าเราได้มันมานะ มันก็อัพไม่เยอะนะ ไม่เหมือนกับอัพขั้นแรกนะครับนี่ ถ้าเรามาอัพขั้นแรกเนี่ยโคตรเยอะเลยนะเนี่ยดูครับ อันนี้มีไอคอนกี่อันสี่ ห้า หกนี่มีไอคอนห้าอ่าหกอันนะครับ อัพตันก็เลเวลสิบแปดเนาะดูยังไงว่าอาวุธเราจะตันนะฮะนี่กดตรงนี้นะครับ กดมาที่ช่องกลางแล้วก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวจะไปกดที่ตัวละครให้ดูเนาะเนี่ยเห็นไหม มันก็จะบอกเลยว่า status เครื่องศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเลเวลสิบแปดนะครับ ส่วนเพื่อนๆสงสัยไอ้ตรงกลางเนี่ยมันคือการหาค่า status ของอาวุธนะครับ ที่เรา ที่คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเราอัพตันแล้วใช่ไหม ให้มันเป็นแบบมีมีสกรีนปืนเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาหาค่า status ในนี้ได้นะครับ ซึ่งการหาค่า status เนี่ย มันหลายแบบนะ บางคนก็เอาค่า status ที่แตกต่างกันนะครับ แบบ เอ จี ไอ หรือ damage อะไรเงี้ย แต่ตรงนี้มันโชว์แค่นี้ไงยังยังไม่พอนะฮะ ซึ่งจะต้องหาค่า status เพิ่มนะฮะก็คือจะต้องอัพอีกนะครับผมนะ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของที่ ระบบยุทธภัณฑ์นะครับ ยุทธภัณฑ์ตรงอาวุธอะถ้าเราบวกเลย สิบห้า เนี่ย เราจะบวกขึ้นไปได้อีกนะครับ เราจะต้องบวกขึ้นไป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 ถึงเท่าไหร่ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า อะไรประมาณนั้นนะนะ อันนั้นมันคืออีกอย่างหนึ่งแล้วนะ เอาแค่ตรงนี้ก่อน เอาเพื่อนๆเอาแค่เข้าใจตรงนี้ก่อนนั่นแหละเนาะ ก็คือว่าเนี่ย ถ้าเรามีอาวุธ เอ สิบสาม ก็ต้องมาอัพตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มันเต็มเนาะ เสร็จแล้วก็ ก็ก็ ถ้าเราได้สกรีนปืนตรงนี้มาก็ต้องมีอัพขั้นอีกนะครับ ตามรูปที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ โอเคเนาะ อันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่นะ เห็นมีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้สกรีนปืนมาก่อนเนี่ย แล้วตรงเนี้ยที่เรายัง อัพไม่สุดเลเวลสิบแปดเนี่ย ก็อาจจะยังใช้เจ้าฮิโบซอนไม่ได้นะครับ สำหรับคนที่อัพสิบแปดเต็มแล้ว แต่ถ้ามีเจ้าฮิโบซอนตัวนี้ก็อาจจะใช้ปืนตัวนี้ไปยิงได้ แต่ว่าเอฟเฟกต์ก็อาจจะยังไม่ออกนะครับ นึกออกไหม อืม ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็พอจะนึกออกแหละ ก็เป็นสี เป็นสีฮิบูซอนเออฮิบูซอน <laughs> ฮิบูซอนซะแล้ว ฮิโบซอนนะครับ ก็จะเป็นปืนที่แบบเหล่ท่อหล่อเท่เหมือนเดิม <laughs> พอเอาไปยิงก็จะไม่มีเอฟเฟกต์เออเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้มันมีเอฟเฟกต์เร็วๆนะครับผมจะได้แบบแบบ จะได้แบบเหล่ท่อไปเออนะครับผมหล่อเท่โอเคเนาะหวังว่าคงเข้าใจกันนะครับถ้าผมอธิบายงงตรงไหนเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยนะ คือผมจะลวนๆหน่อยนะช่วงนี้อ๋อ บอกเลยว่าของที่อยากได้มันเยอะสมองเริ่มเลอะเลือนนะครับผม แม่เออโหขออภัยจะพูดไม่สุภาพอีกแล้ว มีทั้งคำสาปนะครับก็อยากจะได้เนาะปีกโครงกระดูกโอ้โหสุดยอดนะครับเครื่องประดับความตายที่ไร้คำพูดเพชรเพิร์ดอะไรลอยหน้าลอยตาขึ้นมาหมดนะครับในช่วงนี้แม่ ไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วนะฮะทั้งวันทั้งเวนนะครับทำ quest ก็นะครับผมฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับภารกิจนี้เราก็ใจเย็นๆเนาะมันก็ทำได้ทุกวันทุกวันนะครับเรียกสัตว์เนี่ยทำได้ทุกวันนะฮะเดี๋ยวมีภารกิจอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูให้ ปึ๊บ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  นี่จะได้ลูกเต๋าด้วยนะสะสมเต๋าไว้เยอะๆนะครับเผื่อมีกิจกรรมเต๋าวนมาจะได้ไม่เสียใจจะได้หมุนนะครับ นี่ไงทั้งเต่าทั้งไข่นะฮะโอ้โหนี่ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเครื่องศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันก็จะมีแค่ skin ปืนนี้เท่านั้นนะสีแดงนะครับตอนนี้มันมามันก็เลยติ๊กถูกให้ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็แสดงให้เรารู้ว่า เราเนี่ยมี skin ปืนสีแดงอันนี้แล้วนะครับแต่เรายังขาดเจ้าฮิกโบซอนแค่นั้นเองนะครับนรกก็เหมือนกันนะครับ skin ปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส skin ปืนแรกของมันเนาะ skin ปืนที่สองก็นี่นะครับทริกเกอร์นรกโอ้โหโคตรเลท่ออีกแล้ว <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะนี่นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะสวัสดีครับผม โอเคนะครับผมขอต่ออีกนิดหน่อยนะครับถ้าเราเข้ามาที่อาวุธเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับว่าเลเวลที่เราไปอัพในอาวุธ S สิบสาม เนี่ยนะครับเครื่องศักดิ์สิทธิ์เนาะมันดูตรงไหนนะครับมันจะมีขีดตัว I ที่อยู่กับกับด้านลงเห็นไหมตรงบนบนอาวุธหน่อยนึงนะครับเป็นขีดน้อยๆเนี่ย เนี่ยนะครับเราสามารถดูได้เห็นไหมมันจะบอกว่า status เครื่องศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เราเลเวลเจ็ดนะครับอันนี้ของนรกเนาะถ้าเป็นไอออนก็อันนี้เห็นไหมครับเลเวลสิบแปดเงี้ยนะครับเรามาดูที่ตัวละครเราได้นะครับเนาะพอพูดไปก่อนหน้านี้ลืมนะฮะลืมลืมลืมเลยมาแถมให้นะฮะ โอเคเนาะก็ดูได้สองที่นะครับดูข้างใน ส่วนมากจะดูข้างในไม่ได้นะถ้าเกิดว่าอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยอัพไม่ถึงนะฮะแล้วมันยังไม่มีช่องตรงกลางตรงเนี้ยมันก็จะติ๊กดูตรงนี้ไม่ได้นะครับเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye จริงๆแล้วนะ